โอ้ย เต็มไปหมดเลยพี่หมอน พี่หมอนตื่นเฮ้ย พี่ ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่พี่หมอนน่ะ
คนนี้ก็ไม่ใช่พี่เบนด้วย
ตายแล้วแล้วพี่หมอนพี่เม่นไปไหนอะพี่
พี่ว่ารีบช่วยเขาสองคนไว้ก่อนดีกว่านะ
จะช่วยเหลือ ชายแปลกหน้า ชายแปลกหน้า เอาเข้าไว้ อยากรู้นะเขาเป็นใคร จากไหนกันพี่รีบตามไปก่อนแล้ว
ปล่อยบังคมเสด็จพ่อแล้วก็เสด็จแม่ด้วยพระเจ้าค่ะ
เจริญสุข
นี่วันนี้มีเรื่องอะไรหรือเปล่าลูกขึ้นเฝ้าแต่เช้าเลย
ศรีพระภัย ทุกทีพี่เห็นเจ้าก็ต้องเห็นอัญชลีคอยดูแลอยู่ข้างๆอัญชลีไปไหนเนี่ยฮะ
ก็นั่นน่ะสิเพคะ ถ้าเสด็จพี่ไม่ถามนี่หม่อมฉันลืมไปเลยว่าอัญชลีเนี่ยไม่มาขึ้นเฝ้าตั้งนานแล้ว
วันนี้เก้าของฉันก็ตั้งใจจะมากราบทูลกับเสด็จพ่อแล้วก็เสด็จแม่ นี่เป็นเวลาหลายเดือนแล้วที่อัญชลีไม่มาขึ้นเฝ้าเลยนะพระเจ้าค่ะ
เอาอย่างนี้แล้วกัน ถือว่าเป็นการไปเยี่ยมเยียนราชครูด้วยเราไปดูซิว่าราชครูกับอัญชลีนั้นอยู่ที่บ้านเป็นยังไงกันบ้าง
ดีเหมือนกันพระเจ้าค่ะ
กระหม่อมขันอาสาพาไปเองพะยะค่ะ
บอก
นี่เหตุอะไร ใหญ่อัญชลี ถึงได้ มาหนี หายหน้า แปลกใจนัก หนักหนา อย่าติชายอดชู
นี่เธอมาเหิน มาหาย หรือเป็นอะไร กันเล่า หรือว่าเป็นใคร ยังได้ข่าวเป็นห่วงน้องสาว อดสู้ ห่วงอัญชลี น้องนี้จะเป็นไร พระคำเพียงได้ ไป ดู
ไปดูให้เห็นกับตาว่าอัญชลีรู้จักบ้านอัญชลีปะเนี่ย
พระเจ้าค่ะ
รู้จักไหมคะ
รีบพาไปเร็ว
ความรักมาร้าง ร้างเลือน นี่3 เดือนให้หลัง ท้องก็เริ่มใหญ่ กลุ่มไปทุกอย่างเมื่อผัวมาห่าง จากยาว สงสารแต่พ่อ ลูกทำตัวไพร่ น้ำตาแม่ไหล ร่วงพราง ทำยังไงกันดีล่ะอัญชลี ถ้าท้องใหญ่ขึ้นทุกวันน่ะพ่อจะต้องจับได้แน่ๆเลย
มึงอยู่กับ อัญชลียังไงเนี่ยฮะไอ้สำเริง
อัญชลีไม่รู้จะพูดยังไงกับพ่อ
กูปวดหัวกับลูกอย่างมึงจังเลยเนี่ย
ผมมารอพ่อกลับมาตั้งนานแล้วพ่อรู้ตัวบ้างหรือเปล่า
จะรอทำไมแล้วพ่อไปคุมสร้างเขื่อนอยู่นอกเมืองจะได้กลับวันไหนก็ไม่รู้มึงอยู่กับอัญชลีมึงต้องดูพี่น้องก็ต้องดูกันสิลูก
ผมก็อยากจะดูแลแต่ว่าน้องเนี่ยอยู่แต่ในห้องไม่ยอมเปิดประตูออกมาเจอหน้าผมเลยผมบอกอัญชลีเป็นอะไรก็ไม่ยอมเปิดประตูเนี่ยรอพ่อนะพ่อไปดูเองเลย
แล้วตั้ง3 เดือนไม่เข้าเฝ้าเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิพ่อ
ตายถ้าเป็นคนอื่นโทษประหารชีวิตเลยนะมึงรู้ไหมเนี่ย
จะมีใครเห็นไหมพี่
ดีพระองค์ท่านศรีสวัสดิ์ท่านเมตตา
ท้องมัน ขนาดเนี้ย
อีหนูอัญชลีเอ้ย อยู่หรือเปล่าลูก
พ่อ เฮ้ยพ่อมา จ้าพ่อ อัญชลีอยู่จ้า
เอาเปิดประตูให้พ่อเข้าไปหน่อยสิ
พ่อจ๋า อัญชลีไหว้จ้าพ่อ
โอ้โหห้องทำไมอับอย่างนี้แล้วลูกทำไมไม่เปิดหน้าตรงหน้าต่างให้มันโล่งไปเล่าทำไมเก็บตัวอยู่แต่ในห้องเนี่ย
ใช่
คือว่า อัญชลีรู้สึกไม่ค่อยสบายจ้ะพ่อก็เลยไม่อยากโดนลม
หน้าตาซีดเซียวไปหาหมอไปลูกไป
พ่อจ๋า อัญชลีไม่ได้เป็นอะไรหรอกจ้า แค่เป็นไข้หวัดนิดหน่อยกินยาไปแล้วก็คงจะหายจ้ะพ่อ อย่ากังวลเลยนะ
ไข้หวัดนะเขาเป็นกันอาทิตย์สองอาทิตย์ก็หายแล้ว นี่เองไม่เข้าเฝ้าองค์หญิงศรีประภัย3 เดือน
อ้วกด้วย ชัดอาการ
อัญชลี
พ่อ พ่อใส่น้ำหอมอะไรเนี่ย
น้ำหอมอะไรนะ3 เดือนยังไม่ได้อาบน้ำเลย
ก็น่านะสิ
ไปคุมเขื่อนนอกเมืองมาเนี่ยพระองค์ท่านสั่งเร่งงานกลัวประชาชนจะเดือดร้อนไม่มีน้ำทำนา
ฉันก็เลยจะอ้วกอะพ่อ
เป็นไร เป็นไร
พ่อ
น้องเป็นอะไรก็บอกพ่อไปสิ
ฉันไม่ได้เป็นอะไรอะพ่อฉันไม่สบายเฉยๆนิดหน่อย
กว่าจะเป็นแม่ห้ามนางหวงได้เนี่ย คนไม่มีบุญน่ะไม่ได้เป็นหรอก เอ็งน่ะเป็นลูกแม่เอง แม่เองเลี้ยงราชโอรสมาถึง2 พระองค์ ได้นม2 เต้า เอ็งถึงได้เป็นนางห้าม แม่ห้ามนางหวงใครแตะต้องเนื้อโตมีโทษประหารชีวิต เป็นอะไร
พ่ออย่ากังวลกับอัญชลีเลยนะ
เป็นอะไร
พ่อไปไกลๆก็ได้พ่อ
ขึ้นไส้อาเจียนด้วยชัดเลย
พ่อไม่นึกเลย
ฉันจะอ้วก
ความดีที่พ่อสร้างมา จะมาถูกเจ้าทำลาย อัญชลี ทำไมทำตัวอย่างนี้ล่ะลูก
หรือว่าพ่อจะรู้
พ่อพูดอะไรอ่ะ พ่อจ๋า
แม่เจ้าสร้างความดีมาทั้งชีวิต พ่อสร้างความดีมาทั้งชีวิต ไม่เข้าเฝ้ารับใช้องค์หญิงศรีประภัย3 เดือน ถ้าเป็นคนอื่นขาดเพียงวันเดียวโทษประหารชีวิต7 ชั่วโคตร
นั่น
เพราะเป็นแม่ห้ามนางหวง แต่นี่เจ้า ร้ายแรงกว่านั้นอีก
พ่อสงสัยแล้ว
พ่อรู้แล้วเหรอ
รักพ่อหรือเปล่าลูก
รู้แน่ๆ
ฉันรักนะพ่อฉันรักพ่อ
รักพ่อเชื่อพ่อ
พ่อจ๋าฉันขอโทษ
กินยาโรคกระเพาะเนี่ยมันกินยาแล้วหาย
โอ้ยช็อตเพิ่งช็อตเลยกู
เชื่อพ่อ โรคกระเพาะเนี่ยแม่เองเป็นอยู่ เป็นก็โอกอากเหมือนเองนี่แหละเขาเรียกกรรมพืช
พ่อกรรมพันธุ์
กรรมพันธุ์
แกนี่เป็นคู่กับหมอดูในหมอเดาด้วยกันเนี่ย
ไป
ไปพ่อฉันไม่ไปไหนทั้ง
ไปไหนเนี่ยพ่อ
หาหมอ
นั้น
ไม่ต้องไป แกเนี่ยไม่รู้จริงหรอกแกไม่อยู่ตั้ง3 เดือนนะฉันน่ะอยู่อัญชลีตลอดฉันทุกสังเกตทุกฝีก้าวฉันน่ะรู้ว่าอัญชลีเป็นอะไรพ่อ
พี่เลิง
เป็นอะไร
พี่เลิงอย่าพูดอะไรออกมานะ
อัญชลีเขา
ครูครับครู
พี่เลิง
ฮะ
เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เอามึงมาอีกแล้ว
เงี้ยมาไหมอะ
รถโดนยึดสิ
ไม่ใช่ เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่อะไร
เงินดิจิตอล